มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับเราอยู่ในเกม Division 2 กันครับและแล้วภารกิจในการเก็บชุดก็มาครับภารกิจนี้ก็ต้องเล่นกันกับฟาร์มเลเวลกันครับภารกิจที่ชื่อว่า CrossRoads APPAREL Event ครับจะมีกล่องให้เราเก็บอยู่ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบหก กล่องครับเราจะต้องหากุญแจมาเปิดการจะได้มากุญแจนั้นก็ต้อง level up ทุกๆสี่เลเวลเราก็จะได้กุญแจหนึ่งดอกตอนนี้ผมมีหนึ่งดอกแล้วโอเคเราก็ต้องเก็บกันครับเล่นกับการฟาร์มเลเวลครับทีนี้เดี๋ยวมาดูชุดกันทั้งหมดครับว่าชุดนี้น่าสนใจหรือเปล่าสำหรับอีเวนต์นี้กันครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันครับชุด CrossRoads ครับคนแรกครับ Agent Corin ครับสวยดีครับออกทางสีแดง ชุดที่สองก็จะเป็น Agent ไมล่าครับเก็บครบสี่ชุดเราจะได้ชุดพิเศษเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งชุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Agent เบนด้าออกสายเสื้อยีนนะ คนสุดท้ายก็จะเป็น Agent ลีโอครับ อย่างที่บอกไปนะครับวิธีการฟาร์มเลเวลง่ายๆครับอันดับแรกครับบริจาคครับในแต่ละอาทิตย์เราจะมีการบริจาคสิ่งของครับ การบริจาคเหล่านี้นะครับจะได้เลเวลเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเลเวลทันทีครับสำหรับในครั้งก่อนเขาได้มาแค่นิดเดียวแก้ไขแล้วครับ donate หนึ่งครั้งได้หนึ่งเลเวลเร็วดีครับได้ Name Cash และก็ Exotic มาด้วย
Firearms training is now available at the shooting range. To book a time slot, report to the range.
ทีนี้มาดูจุดฟาร์มกันครับที่ผมใช้บ่อยๆจากทางซ้ายมือของ White House Contribution Hall ในบริเวณนี้ครับ เห็นผมวิ่งอยู่บ่อยๆครับ วิ่งจาก ดี ซี ดี Headquarter มาเสร็จแล้วก็เข้ามาตี Control Point ไม่ว่าจะเป็น Propaganda หรือว่า Territory Control แต่อย่าลืมนะครับช่วยตัวประกันตัวนี้สำคัญครับให้ เอ็กซ์ พี เยอะดี ใช้ safe house ตรงนี้ในการ fast travel ครับอีกส่วนหนึ่งครับจะเป็นด้านบน ด้านซ้ายมือของเราครับผมก็จะวนตีอย่างนี้นะครับวนซ้ายลงมาเรื่อยๆครับช่วยตัวประกันบ้างณจุดนี้ครับสำคัญครับตี control point ตรงนี้จะมี activity เยอะครับสลับขึ้นสลับลงไปเรื่อยๆเลย เอาละทีนี้รวบรวมแบบสั้นๆให้ดูครับในแต่ละจุดที่ผมไปฟาร์มเลเวลกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นป๊อปปกันด้าได้ สี่แสนแปดหมื่น ถ้า เอ็กซ์ พี เพื่อนๆ ครบก็จะ level up อ่าของผมเหลืออีกสองครั้งครับก็จะได้กุญแจ ไปกันต่อ ที่ Control Point ครับ สำหรับ Control Point ถ้าหากว่าเพื่อนๆเล่นระดับความยาก Heroic แล้วก็เปิด ห้า Directive ก็จะได้ เอ็กซ์ พี แปดแสนหนึ่ง ครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเลเวลเลยครับ เยอะดี เยอะดี ใช้ได้ ที่สำคัญก็จะได้ทรัพยากรด้วย อาจจะใช้เวลานิดนึง สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะฟาร์มเลเวลเร็วๆครับ ก็อย่าลืมดูช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้วิธีฟาร์มเลเวลเป็นยังไง ตอนนี้ก็ช่วยเหลือตัวประกันเป็นที่เรียบร้อย ห้าแสนหนึ่ง ครับ และแล้วผมก็จะได้ CrossRoads Apparel Cash Key มาหนึ่งครับ สี่ เลเวลเท่ากับหนึ่ง key ในบริเวณนี้ก็จะมี ปืนไขว้นิดหน่อยครับ ก็ต้องกำจัดไป สำหรับอีเวนต์นี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ มีระยะเวลาในการเล่นก็คือ สาม อาทิตย์ครับ ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆเล่นไป ดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วย เพราะว่าอย่างไรแล้วอาทิตย์ถัดไปครับ ก็จะมีอีเวนต์ Guardian มาด้วย เราไว้เล่นตอน Guardian ก็ได้ครับ ค่อยๆเก็บไป ไม่ต้องรีบร้อนครับ ดูแลสุขภาพกันนิดนึง ถ้าหากจะให้คิดกันเล่นๆนะครับ ในแต่ละวันที่เราเล่นนะครับ เก็บสักห้าเวลสิบเวล โอ้ย สามอาทิตย์นั้นเหลือๆครับ ชุดนี้ยังไงเราก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบร้อน แต่ที่แน่นอนครับ อย่าลืมแวะมาเล่นแล้วกัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับ อย่าลืมแวะดูช่องผมด้วยนะ กดไลค์กดติดตามจะดีมากๆเลยครับ จะมาทักทายกันสักนิดหน่อยก็ยังดีเนาะ เอาละทีนี้ก็จบไปอีกหนึ่งจุดครับ เลเวลขึ้น ทีนี้เดี๋ยวก็ย้ายไปอีกจุดอื่นครับ จุดใกล้ๆนั่นเอง จบไปอีกหนึ่ง control point รับไปอีก แปดแสนหนึ่ง ก็น่าจะได้อีกหนึ่งเวลครับ ขาดเหลืออีกนิดๆหน่อยๆ ไม่น่ามีปัญหา แต่บางครั้งผมเคยเจอนะครับ เวลาเราเล่นแล้ว แล้วเราเห็น เอ็กซ์ พี ขึ้นมา ได้ไม่เท่ากับที่ผมเล่นอยู่นะครับ แนะนำว่าให้ log out แล้วเข้ามาใหม่ครับ บางครั้งผมเล่นๆไปเพลินลืมดู มาเจออีกทีได้แค่ สามแสน ก็มีนะ อันนี้ก็ต้องสังเกตดีๆ วนกลับมาที่เดิมครับ ช่วยเหลือตัวประกันอยู่บริเวณนี้เกิดขึ้นมาใหม่ก็มาช่วยครับได้อีก ห้าแสนหนึ่ง ทีนี้เพื่อนๆก็ลองไปเก็บกันดูนะครับแต่ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันอย่าหักโหมเล่นมากจนเกินไปเสียงานเสียการนะ เอาละครับเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดี
We've all lost people we love. We've all endured suffering. But only the outcasts understand what it means to feel deserted.
Another joins the fun. Shit, they're on us! Better move!
The True Sons think we are deranged. They call us monsters. But I say there's nothing more deranged and monstrous than tearing a child from its family and leaving it to die terrified and alone. They will soon learn what it's like to feel helpless.
We're not alive! I'm moving to...
Access key detected. Progress halted.
To all the True Sons, J T F, and Division agents listening to this broadcast, we will not stop hunting you down.
Manual override required.
There will be no forgiveness.
Progress resumed.
Attention all those who are sick and tired, hungry, and sick and tired of being sick, tired, and hungry.
Manual override required.
This is your new favorite D J, Eva Garcia. The South from the South.
Hostile control point detected.